ปูตินงัดขีปนาวุธนำวิถียักษ์ เก้า เอ็ม สามร้อยสามสิบสาม เจาะกับดักความร้อนถล่ม Su ยี่สิบห้า เฮลิคอปเตอร์ยูเครน และสอยขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ HARM สหรัฐตก จากที่มีการรายงานการส่งขีปนาวุธระดับชั้นดีของบรรดาชาติตะวันตกให้กับกองกำลังยูเครน ขณะที่ฝ่ายรัสเซียเองค่ะก็มีความเคลื่อนไหวระบบต่อต้านอากาศยานที่มีการนำมาใช้ต่อสู้ในแนวหน้าล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเว็บไซต์ Top War มีการออกมาเผยแพร่ข้อความถึงสถานการณ์ในยูเครนว่า ข้อกังวลของคาลาชนิคอฟในการส่งมอบขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยาน เอส เอ เอ็ม รุ่น เก้า เอ็ม สามร้อยสามสิบสาม ให้กับกองทัพ โดยเป็นส่วนหนึ่งของคำสั่งป้องกันประเทศประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ตามรายงานค่ะชุดขีปนาวุธที่ถูกถ่ายโอนมีขนาดใหญ่มากแต่ไม่มีการเปิดเผยพารามิเตอร์ อย่างไรก็ตามมีการเน้นย้ำว่าแม้จะมีคำสั่งป้องกันขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของรัฐเพิ่มขึ้นในปีนี้ แต่องค์กรที่เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะผลิต แล้วก็จะส่งผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าได้สำเร็จ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีความแม่นยำสูงที่ทันสมัย เก้า เอ็ม สามร้อยสามสิบสาม ใช้เป็นส่วนหนึ่งของระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส เอ เอ็ม Strela สิบ เอ็ม สาม ระบบป้องกันขีปนาวุธนี้จะช่วยให้สามารถยิงเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินของกองทัพอากาศของยูเครนตกได้ แม้ว่าจะใช้กับดักความร้อน เช่นเดียวกับขีปนาวุธล่องเรือและก็โดรนด้วย ส่วนหัวนำทางของขีปนาวุธนี้ค่ะ เป็นแบบหลายสเปกตรัม และก็มีโหมดการทำงาน สาม โหมด เดิมทีนั้นขีปนาวุธนี้ค่ะออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายในสภาวะที่มีการรบกวนทางแสงเป้าหมายหลักค่ะก็คือเครื่องบินโจมตี Su ยี่สิบห้า และเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพยูเครน ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยาน เก้า เอ็ม สามร้อยสามสิบสาม เข้าสู่การผลิตในปลายปี สองพันยี่สิบ การปรับปรุงให้ทันสมัยดำเนินการโดยข้อกังวลของคาลาชนิคอฟ เริ่มงานในปี สองพันสิบแปด ขีปนาวุธค่ะมีโหมดของการทำงานของหัวกลับ สาม โหมด คอนทราสต์ภาพถ่ายแล้วก็ยังมีอินฟราเรด ระบบป้องกันขีปนาวุธ เก้า เอ็ม สามร้อยสามสิบสาม ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพค่ะในการยิงด้วย ความเร็วเฉลี่ยของขีปนาวุธค่ะคือ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที สามารถที่จะโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลถึง ห้าพัน เมตร ในเวลาเดียวกันค่ะ ความเร็วของเป้าหมายก็สามารถเข้าถึงที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระดับความสูงในการบินสามารถอยู่ในช่วง สิบ ถึง สามพันห้าร้อย เมตร นอกจากนี้ค่ะยังมีการรายงานระบุในวันเดียวกันว่า กระทรวงกลาโหมของสหพันธรัฐรัสเซียเปิดเผยระบบป้องกันทางอากาศของกองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ HARM ตก อย่างไรก็ตามค่ะรายงานยังมีการระบุอีกว่าขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ HARM ถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย ซึ่งขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ HARM นั้นผู้ยิงคือกองทัพยูเครนเพื่อทำการยิงไปยังภูมิภาคเบลโกรอดของรัสเซีย กระทรวงกลาโหมแห่งสหพันธรัฐรัสเซียค่ะยังระบุว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยความพยายามของเคียฟค่ะในการโจมตีโดยใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ HARM ที่ผลิตโดยสหรัฐต่อเป้าหมายในดินแดนของรัสเซียตามรายงานของกระทรวงทหารรัสเซียขีปนาวุธดังกล่าวค่ะถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียบนท้องฟ้าเหนือภูมิภาคเบลโกรอดการก่อตัวของยูเครนขณะนี้ก็ปกคลุมทั่วภูมิภาครัสเซียเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการยิงขีปนาวุธและยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับทั่วอาณาเขตของภูมิภาครัสเซียอาทิเช่นในเบลโกรอด บรอัน และเคลสซึ่งก็อยู่ภายใต้การยิงปืนใหญ่และระบบขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง